ประเทศไทย ดินแดนที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไทย กลับกลายเป็นจุดโฟกัสใหม่ของโลกทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างไม่เคยมีมาก่อน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นภายในประเทศ ไม่ได้สะเทือนเฉพาะในสภาหรือท้องถนนเท่านั้น แต่มันเริ่มส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงต่างประเทศอย่างชัดเจน โลกกำลังเฝ้ามองไทยด้วยคำถามว่า ประเทศนี้กำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่ ทุกการเคลื่อนไหวทางการเมืองในไทยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจ การปรับสมดุลในรัฐบาลหรือการต่อสู้ทางความคิดของคนรุ่นใหม่ ล้วนแต่สะท้อนให้เห็นถึง ยุคเปลี่ยนผ่าน ที่เต็มไปด้วยแรงกดดันทั้งภายในและภายนอก ประเทศไทยอยู่ในจุดที่ไม่อาจยืนเฉยได้อีกต่อไป เพราะทุกการตัดสินใจของรัฐบาลไทยในวันนี้ ล้วนมีผลต่อภาพลักษณ์ความสัมพันธ์ทางการทูตและผลประโยชน์ระดับภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา จีนและรัสเซียต่างจับตาดูไทยด้วยความระมัดระวัง สหรัฐอเมริกาเห็นไทยเป็นพันธมิตรสำคัญที่อาจช่วยรักษาอิทธิพลของตนในเอเชีย ขณะที่จีนก็พยายามดึงไทยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative หรือเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่วนรัสเซียเองก็เริ่มแสดงบทบาทผ่านการค้าพลังงานและความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ไทยจึงตกอยู่ในจุดศูนย์กลางของเกมอำนาจใหม่ที่ไม่อาจเลือกข้างได้ง่ายๆ แต่ปัญหาคือการเมืองภายในของไทยกลับไม่มั่นคงเพียงพอที่จะรักษาสมดุลนี้ไว้ได้ การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยครั้ง ความไม่แน่นอนของนโยบายระหว่างประเทศ และการแบ่งแยกภายในสังคมทำให้หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า ไทยยังสามารถเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ หลายองค์กรระหว่างประเทศยังชะลอการลงทุน เพราะไม่แน่ใจว่าทิศทางของไทยในอนาคตจะเป็นอย่างไร ในอีกด้านหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างเวียดนาม อินโดนีเซียและมาเลเซียต่างเดินหน้าอย่างมั่นคงในการสร้างบทบาทบนเวทีโลก ขณะที่ไทยกำลังเผชิญความไม่แน่นอนทางการเมืองภายใน ซึ่งกลายเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและความร่วมมือระหว่างประเทศ เสียงสะท้อนจากต่างชาติเริ่มชัดเจนขึ้น พวกเขาต้องการเห็น ไทยที่มีเสถียรภาพ และไทยที่เป็นกลาง เพื่อให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงสงบและมีดุลยภาพ แรงกดดันจากประชาชนภายในประเทศเองก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คนรุ่นใหม่เรียกร้องความโปร่งใส ความยุติธรรมและการปฏิรูปเชิงโครงสร้างขณะที่กลุ่มอนุรักษ์นิยมยังคงยึดมั่นในความมั่นคงและความเป็นระเบียบของระบบเดิม การปะทะกันของสองแนวคิดนี้ทำให้การเมืองไทยกลายเป็นเรื่องที่ทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านของสังคมไทยจากยุคเก่ามาสู่ยุคใหม่ ต่างประเทศไม่ได้มองแค่เรื่องนโยบาย แต่ยังสนใจในพลังของประชาชนไทย ที่เริ่มแสดงบทบาทบนเวทีโลกไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวออนไลน์ การชุมนุมหรือการแสดงออกในระดับนานาชาติ สิ่งเหล่านี้ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยบนเวทีโลกเปลี่ยนไป จากประเทศที่เงียบสงบกลายเป็นประเทศที่กำลังตื่นรู้ และต้องการกำหนดชะตาของตัวเอง องค์กรระหว่างประเทศเช่นสหประชาชาติสหภาพยุโรปหรือธนาคารโลกต่างก็ประเมินสถานการณ์ของไทยอย่างรอบคอบ เพราะหากไทยเกิดความไม่มั่นคงภายใน จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจภูมิภาค โดยเฉพาะด้านการค้าพลังงานและความมั่นคงทางทะเลช่องแคบมะละกาและทะเลอันดามันจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่หลายชาติต้องปกป้องผลประโยชน์ร่วมกัน และไทยคือกุญแจสำคัญในพื้นที่นั้น ในขณะเดียวกันการเปลี่ยนแปลงภายในยังส่งผลถึงภาพลักษณ์ของผู้นำไทยบนเวทีโลก ผู้นำที่ต้องเผชิญแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอก ถูกจับตาทุกคำพูดทุกการตัดสินใจแม้แต่ท่าทีในการเข้าร่วมประชุมระหว่างประเทศก็กลายเป็นสัญญาณที่ต่างชาติพยายามอ่านนะว่าไทยจะเอนเอียงไปทางใดกันแน่ คำถามที่คนทั่วโลกเริ่มถามก็คือ ไทยจะเลือกเส้นทางของตัวเองอย่างไรในโลกที่แบ่งขั้วชัดเจนขึ้นทุกวัน จะยืนอยู่ตรงกลางอย่างเป็นกลางจริงๆ หรือสุดท้ายจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด คนไทยจะยอมให้คนอื่นมากำหนดอนาคตของประเทศ หรือจะลุกขึ้นมากำหนดด้วยตัวเอง เพราะในโลกยุคปัจจุบันการเมืองภายในไม่ใช่เรื่อง ภายใน อีกต่อไปทุกเสียงทุกการตัดสินใจและทุกความเปลี่ยนแปลงในประเทศ ล้วนถูกสังเกตจากสายตาทั่วโลกประเทศไทยจึงไม่อาจซ่อนตัวอยู่หลังม่านอีกแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเขียนหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ ที่จะตัดสินว่าไทยจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในภูมิภาค หรือจะกลายเป็นเพียงผู้ถูกชี้นำจากมหาอำนาจโลกต่อไป และเมื่อโลกยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิด คำถามเดียวที่ยังไม่มีคำตอบคือ ไทยพร้อมหรือยัง ที่จะยืนหยัดในเวทีโลกด้วยจุดยืนของตัวเองอย่างแท้จริง